สวัสดีครับ ช่างดล Master Car ครับ วันนี้ช่างดลพบปัญหาในรถ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นเครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง นะครับ มาด้วยอาการเครื่องยนต์สตาร์ทยาก สตาร์ทยาว และมีเสียงดังนะครับ ช่างดลทำการตรวจเช็คนะฮะ ก็พบว่าตัวเฟือง Advance นะครับสึกหรอเสียหายนะครับ มาจากการกักแรงดันน้ำมันไม่ได้นะครับ จึงเป็นเหตุให้เกิดเสียงดังในรถเครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง Evo คันนี้นะครับแนวทางการแก้ไขนะครับในรถ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด เครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง นะครับ เครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง ต้องบอกก่อนฮะ มีอยู่ใน ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ด้านหลังนี้ ดับเบิลยู สองศูนย์สาม นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง รวมทั้ง ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง และ ซี สองศูนย์เจ็ด นี่นะฮะ เครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง ที่อยู่ในรถเบนซ์หลากหลายบอดี้นะครับ นี่นะฮะปัญหาที่พบก็คือเฟือง Advance นะครับ ทั้งฝั่ง ไอ ดี และฝั่งไอเสียนะครับ กักน้ำมันไม่อยู่ครับทำให้เกิดเสียงดัง และนี่คือปัญหาที่พบกันเยอะมากในตัว เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง เครื่อง Evo นะครับ นี่คือปัญหาที่ต้องเปลี่ยนเงินแล้วใช้เงินซ่อมหลักหมื่นทีเดียว ฝากท่านผู้ใช้รถไปด้วยนะครับ การดูแลรถสำคัญที่สุดก็คือการเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่องสำคัญมากๆนะครับ ในรถตระกูล Mercedes-Benz เครื่อง เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง ที่เป็นเฟืองราวลิ้นและโซ่ราวลิ้น จะต้องใช้น้ำมันเครื่องมาตรฐาน เอ พี ไอ เอส พี นะครับ จะช่วยยืดอายุการใช้งานของเฟืองราวลิ้นและโซ่ราวลิ้น รวมทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ ตระกูลเครื่องยนต์ ดี ไอ Direct Injection ก็สามารถมองหานะครับ น้ำมันเครื่องมาตรฐาน เอ พี ไอ เอส พี ที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการได้เลย ช่วยยืดอายุรถปกป้องชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ ดูแลรถอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวแน่นอนธนดลออโต้เซอร์วิสลาดปลาเค้าซอย ห้าสิบสอง ซ่อมจบปัญหากว่า ยี่สิบ ปีแห่งการบริการ อย่าลืมนำรถที่คุณรักนะครับ เข้ารับบริการตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการ ตามคำแนะนำรับรองครับ รถของคุณจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานแน่นอนครับ